สรุปผลการปฏิบัติงาน กศน.ตำบลดอนหัน กศน.ตำบลดอนหัน สังกัดศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น ตั้งอยู่ที่หมู่ที่ สิบสี่ ตำบลดอนหัน อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น กศน.ตำบลดอนหัน จัดตั้งขึ้นตามประกาศจังหวัดขอนแก่น ลงวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง โดยมีความเห็นชอบของสำนักงานกศน.จังหวัดขอนแก่น ให้ปรับศูนย์การเรียนชุมชน เป็นกศน.ตำบล เมื่อวันที่ สอง กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง บุคลากรและครูประจำกลุ่ม นางลักษณาพรลาสอน หัวหน้ากศน.ตำบล นางวราพรวงศ์วิเศษ ที่ปรึกษาโซน นายอดิศรล่ามแขก ครูสรช นายเนติวุฒิ หอมพรมมา ครูสรช การศึกษาขั้นพื้นฐาน กศน.ตำบลดอนหัน มีนักศึกษาลงทะเบียนในภาคเรียน หนึ่งทับสองห้าหกห้า แบ่งเป็นระดับประถม สิบเอ็ด คน ระดับม.ต้น เจ็ดสิบ คน ระดับม.ปลาย หนึ่งร้อยสามสิบห้า คน รวมทั้งสิ้น สองร้อยสิบหก คน จำนวนนักศึกษาที่คาดว่าจะจบจำนวน สามสิบหก คน ยอดนักศึกษาที่เข้าสอบ เอ็น เน็ต ระดับม.ต้น แปด คน ระดับม.ปลาย ยี่สิบสอง คน คิดเป็น แปดสิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ กระบวนการจัดการเรียนการสอน กศน.ตำบลดอนหัน จัดการเรียนการสอนในช่วงโควิด สิบเก้า ทั้งแบบออนไลน์และแบบพบกลุ่ม การจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ ผ่านเว็บไซต์ Google Classroom Zoom ไลน์ Facebook การจัดการเรียนการสอนแบบพบกลุ่ม กศน.ตำบลดอนหัน ได้แบ่งกลุ่มนักศึกษาออกเป็น สาม กลุ่ม ระดับประถม ม.ต้น ม.ปลาย ในการพบกลุ่มภายใต้มาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า โครงการหน้าบ้านสวยหลังบ้านสวน โครงการปลูกพืชสมุนไพรต้านภัยโควิด สิบเก้า การศึกษาต่อเนื่อง โครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ปลูกจิตสำนึกมีจิตอาสา รู้รักพัฒนาชุมชน กิจกรรมพัฒนาชุมชนและสังคม โครงการกลุ่มสนใจเพื่อพัฒนาอาชีพ การทำเจลล้างมือด้วยแอลกอฮอล์ การศึกษาตามอัธยาศัย บ้านหนังสือชุมชน อาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน แผนงานยุทธศาสตร์พัฒนาการศึกษาเพื่อความยั่งยืน โครงการอบรมให้ความรู้ศูนย์ดิจิทัลชุมชน หลักสูตรการขายออนไลน์ ภารกิจงานที่ได้รับมอบหมาย รับสมัครนักศึกษาในภาคเรียน หนึ่งทับสองห้าหกห้า Best Practice กศน.อำเภอเมืองขอนแก่น การเยี่ยมบ้านนักศึกษา ข่าววารสารประจำสัปดาห์ กศน.ตำบลดอนหัน โครงการกลุ่มสนใจเพื่อพัฒนาอาชีพ หลักสูตรการทำเจลล้างมือด้วยแอลกอฮอล์ โครงการส่งเสริมการอ่านผู้สูงวัยใส่ใจสุขภาพ โครงการส่งเสริมและพัฒนาบทบาทสตรีในชุมชน นำนักศึกษาเข้าร่วมกิจกรรมยุวกาชาด กศน.อำเภอเมืองขอนแก่น โครงการยกผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียน การตรวจเอกสารนักศึกษา ประจำภาคเรียน หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า กิจกรรมวันไหว้ครู กศน.อำเภอเมืองขอนแก่น รับการนิเทศจากสำนักงาน กศน.จังหวัดขอนแก่น เข้าร่วมการประชุมประจำเดือน เพื่อรับฟังนโยบายจากท่านผู้อำนวยการ กิจกรรมการเคารพธงชาติ เข้าร่วมกิจกรรมกีฬาสี กศน.จังหวัดขอนแก่น นำนักศึกษาเข้าร่วมการสอบ เอ็นเน็ต ประจำภาคเรียน หนึ่งทับสองห้าหกห้า โครงการอบรมส่งเสริมการจัดทำสื่อประชาสัมพันธ์กลุ่มอาชีพ อบต.ดอนหัน ตำบลดอนหัน อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น กศน.ตำบลดอนหัน ขอขอบพระคุณที่รับชมการสรุปการปฏิบัติงาน